มาเลยโอ้รู้แล้วรู้แล้วเมื่อกี้เป็นไรเมื่อกี้ไม่ได้รับพัดลมเฉยๆจะบอกว่าเมนไม่มาก็ไม่ใช่แล้วเพราะว่าหมดเมนไปนานแล้ว ไม่ได้รับพัดลมมันร้อนมันร้อน ปั๊บ มันต้องมีเบอร์ที่แม่ไม่ไม่ ไม่เป็นเบอร์โทรแล้วไผ่เอ้ย อ่ะ เมื่อกี้แอดมินบอกว่า เจ๊ ลูกค้า เอฟ ไออะไรอะ ไอปลาจีนอะเยอะแยะหมดเจ๊มองไม่เห็น มองไม่เห็นไอคอมเมนต์อ้าว มา ไลฟ์มันบนแผงนี่เหรอวะ ไอ้หนูมาหยิบที่สวยที่สุดบนในร้านมาเลยมา มาเร็วเอาที่สวยที่สุดในร้านมา เออ ใช่แล้ว เจมต้องเป็นไอ้นี่ที่งอนที่สุดในร้านเดี๋ยวเมื่อกี้รหัสศูนย์หนึ่งใช่ไหมมีคนเอฟยัง รหัสศูนย์หนึ่ง รหัสพอพานศูนย์หนึ่งหกร้อยเก้าสิบไป
แม่ศูนย์หนึ่งไปแล้วนะ
อ้าวพอพาน พอพานศูนย์สองหกร้อยเก้าสิบ ไม่เอาใหญ่จัด พอพานศูนย์สองหกร้อยเก้าสิบ
แม่โทรมาเนี่ยบอกว่า
ทำไมไม่บอกเจ๊เล่า
โทรมาหาหนูแล้วก็วาง
พอ
หนูแล้วก็หนูวาง
พอพานศูนย์สามหกร้อยเก้าสิบเก้า
เขาบอกว่าเอ้าเจ๊อยู่ไลฟ์แล้ว
เจ๊ไม่เห็นคอมเมนต์นะเนี่ย
เมนต์โอ้คอมเมนต์เต็มเลย
เอาไผ่ทำไมทำไมแม่ไม่เห็นคอมเมนต์วะ หนูเปิดเครื่องหนูสิ แม่ไม่เห็นคอมเมนต์ พอพานศูนย์สี่ พออันนี้เป็นเอาลูกสวยๆมาก่อน แม่ไม่เห็นคอมเมนต์เอาลง พอพาน ศูนย์สี่เจ็ดร้อยหกสิบห้า เออมา ปั๊บอ้าว สวัสดีค่ะสันสนี ตอนนี้จะมดมองไม่เห็นคอมเมนต์เด้อ ไปทำไมมันมองไม่เห็นละลูก ทำไงให้เห็นคอมเมนต์อ่ะ ไม่เห็นก็ไลฟ์ไม่มันดิ อันนี้เห็นไหมนี่ก็ไม่เห็น เอาไม่เห็นแล้วจะไปไลฟ์ยังไงต่อล่ะ อ๋อนี่มาแล้ว เราต้องปัดหน้าจอเหรอ หมอนทองค่ะเป็นหมอนทองปลาจีน อ่าโอเคไปหนูไปเลือกลูกที่สวยที่สุดมาลูกรหัสต่อไปค่ะ พอพานศูนย์ห้าเป็นทุเรียนปลาจีนโอ้มาแล้วโอเค พอพานศูนย์ห้าเป็นทุเรียนปลาจีนนะพอพานศูนย์ห้ากิโลละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า พอพานศูนย์ห้าหกร้อยห้าสิบห้าไปตั้งขากล้องให้ดี เขียนอันนี้ก่อนพอพานศูนย์ห้า พอพานศูนย์หก พอพานศูนย์หกพอพานคือกิโลละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะพอพานศูนย์หกเจ็ดร้อยหกสิบค่ะ ซ้อม เอาลูกที่สวยที่สุดบนแผงมาลูก พอพานศูนย์เจ็ด เนื้อทะลุจอเนื้อทะลุเปลือก พอพานศูนย์เจ็ด หกร้อยเก้าสิบเก้า พอพานศูนย์เจ็ดหกร้อยเก้าสิบเก้า เอฟไหมอะ เอฟปะแป้ง ร้านอยู่ปากช่องค่ะ ไม่ได้เอฟใช่ไหม เอาอีกลูกหนึ่งมานั่นสวยอะไป เออไปถ้าไม่เอฟก็ไปเลยเด้อไป งั้นก็ พอพอพอเลิกเลิกเลิกกราบกราบกราบกลับบ้านดีกว่า
กลับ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 
กลับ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  <coughs> ไอ้หนู อันเนี้ยบนชั้นเรา อันนี้สุกปะวะ เจ๊จะไปบ่มไว้ขายเสาร์อาทิตย์วันนี้วันอะไรอะ เนี่ย และหน้าแกไม่เอาลากระยองออกไปแล้ว
ครับก็ก็
ไปสิเออใช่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 จะเอาอะไรสักอย่าง เจ๊จะเอาอะไรสักอย่าง หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เข่งนั้นไม่เกี่ยว
ของระยองตัดขั้วใหญ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แปดเข่ง อันนี้ไม่ใช่อ่ะ
เอออันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อีกเข่งหนึ่งเก้าเข่งผมนับทั้งหมดครับ
เห็นไหม แต่อันนี้สุกแล้วเนี่ย นี่ก็สุก นี่ก็สุก ไปไม่เป็นไร
อันนี้ ของเอนี่ของเราเลยเนี่ย
เอออันนี้แยกออกสิลูกนี้ก็ลูกเนี้ยสามลูกเนี้ยแยกออก สี่ลูกนี่ สี่ลูกเนี่ยเป็นของไอ้ศรีสะเกษเออ ศรีสะเกษ สามสี่นี่ ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ศรีสะเกษ คู่นี้ อันนี้เบอร์สวยของจันไง ทำไมม่วงอย่างนี้เอาไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว ไม่ใช่แล้วข้างล่างทำไมทำแบบนี้วะเนี่ย เอาเดี๋ยวขอทำงานก่อนนะ ขอทำงานก่อนเด้อพอก่อนไปแล้วค่ะ